There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.
สวัสดีครับพบกับผมเหมือนกันนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับ 10 แผนแรกประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 แผนแรกประจำสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับ มาเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะทุกคนนะ ตอนนี้โฆษณาหรือว่าโปรโมทเพจอะไรก็ว่างแล้วนะทุกคนนะ ถ้าใครสนใจอยากติดต่องานก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยกันที่แผนแรกนะ แผนแรกรหัสแผนก็จะเป็น 1 10 11 มาดูกันว่าอาทิตย์นี้มันจะแบบมีแผนใหม่หรือแผนอะไรหรือเปล่านะทุกคนนะ หรือแผนที่มันกลับมาหรือเปล่านะ ก็ไปดูกันเลย อันแรกก็คือ 1 10 11 10 ก็คืออิตาลี แล้วก็ทีมที่ 11 6 11 นี่เลย ตกลงไปแล้วก็ back กลับมา change formation แล้วก็ default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย 3 1 4 2ก็จะโหดๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ถ้าเราจัดแบบนี้นะ ดูว่าถ้าเราจัดแบบนี้มี DMF ตัวหนึ่งเป็นโรดี้แล้วก็ผมเปิดได้ตัวนี้ด้วยนะ ฟานไดแล้วก็โอเดกาดนะ เปิดไปแล้วนะ พอได้โหดเลยแหละทั้ง 2 ตัวเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปหน้านะ แต่คลิปนี้เอา 10 แผนแรกไปก่อน นี่ก็คือแผนแรกของเรานะ ไปต่อกันที่แผนที่ 2 แผนที่ 2 รหัสแผนก็จะเป็น 2 2 7 2 2 แล้วก็ทีมที่ 7 อยู่ลีกบราซิลนะ change formation แล้วก็ default ไปเหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4-3-3 นะคล้ายกับแผน 4-1-2-3 เลยนะทุกคนนะ แค่ตรงนี้มันจะปรับเป็น AMF ไม่ได้นะทุกคน ปรับได้แค่ DMF นะ ดูนี่เลย ก็จะประมาณนี้นะแผนนี้นะ ถ้าตั้งดีๆก็จะประมาณนี้นะ ถ้าจัดดีๆนะ แต่ขาดแบ็คขวาแบ็คซ้ายนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน ก็อันนี้ก็ไม่ได้จัดให้ดูอะไรมากมายนะ แค่ให้ดูแผนเฉยๆนะทุกคนนะ ไปดูต่อกันที่แผนที่ 3 รหัสแผนก็จะเป็น 1 10 แล้วก็สุดท้ายนะ เข้ามาที่ยุโรป แล้วเข้ามาที่อิตาลี แล้วเข้าไปที่สุดท้ายเลยนะ ทีมสโมสรสุดท้ายแล้วก็ back กลับมา change formation แล้วก็ default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 2 3 1 เลยนะ โอ้โห แผนนี้น่าจะแบบกลางโคตรแน่นนะทุกคน ถ้ายืนแบบนี้นะ ก็ลองเอาไป save แล้วก็ลองเอาไปทดลองเล่นดูได้นะทุกคนนะว่ามันจะโหดแค่ไหนนะแผนนี้นะ ก็ประมาณนี้นะ แผนที่ 3 ของเรา ก็ไปดูต่อกันที่แผนที่ 4 แผนที่ 4 รหัสแผนก็จะเป็น 1 11 1 ยุโรป 11 ก็คือนี่เลยใต้ลีกอิตาลีนะ แล้วก็ทีมที่ 1 back กลับมา change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้มา 3 3 3 1 โอ้โห สวยมากนะแผนนี้นะ ผมไม่อยากจัด auto นะ เดี๋ยวมันแบบการ์ดเขียวหายไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันเอา epic มานะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แผนนี้นะ แผนที่ 4 นะ แล้วก็ไปดูแผนที่ 5 ต่อกันเลย แผนที่ 5 รหัสแผนก็จะเป็น 1 11 2 ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ ยุโรป 11 แล้วก็ 2 change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 3 1 2 โหดๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ถ้าจัดก็เอาโอเดกาดก็100เลยนะ กับฟานไดนะ น่าจะ boost เทนฮากนะ มันก็เลย100นะฟานได แล้วก็ โอเดกาดนี้ก็น่าจะ100อยู่แล้วมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมมารีวิวให้นะ แต่ว่าเอาสีแผนแรกนี้ไปก่อนนะโอ้ประมาณนี้นะ แผนที่ 5 นะ ผมไปดูกันต่อที่แผนที่ 6 รหัสแผนก็จะเป็น 1 15 9 เลื่อนลงมาเลย ข้างสุดแล้วก็ทีม ไม่ใช่ทีมลีกนี้ แล้วก็ทีมที่ 9 6 7 8 9 ทีมนี้เลย back กลับมา change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 2 3 1 สไตล์นี้เป็นสไตล์ long ball นะทุกคน แนะนำแผนนี้ให้เป็นสไตล์ long ball นะ มันจะเล่นดีมากๆนะ แผนนี้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ต่อมาก็ไปดูแผนที่ 7 แผนที่ 7 รหัสแผนก็จะเป็น 2 5 6 2 5 แล้วก็ทีมที่ 6 นี่เลย ตกลงมาแล้วก็ back กลับ change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมา แผนนี้ก็ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะ แต่ว่ามันมีหลายคอมเมนต์อยู่นะ ขอว่าที่แผนหลัง 5 แล้วก็ยืนแบบนี้มัน อยู่ทีมอะไรสโมสรอะไร ผมก็เลยเอามาฝากกันนะ ตรงนี้ก็ปรับเป็น MF ได้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ แผนที่ 7 นะ ก็ไปดูแผนที่ 8 แผนที่ 8 รหัสแผนก็จะเป็น 1 3 5 ยุโรป 3 แล้วก็ทีมที่ 5 นี่เลย อยู่บนอาแจกนะ ไม่รู้ว่าสโมสรอะไร change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมา 3 1 4 2 โอ้โห บุกยับยับอ่ะทุกคน บอกเลยนะ ตรงนี้ปรับเป็น MF ได้อีกด้วยนะทุกคน โอ้โห ดูถ้าผมปรับเป็น MF 2 ตัวนะ มันจะโหดสักแค่ไหนนะ ถ้าจับเอาโอเดกาดมาแบบนี้นะ โหดมากทุกคนแผนนี้นะถ้าจะบุกมันมากนะ แต่ว่ารับไม่รู้ว่าจะ รับยังไงนะแผนนี้นะ ก็ไปดูแผนที่ 9 แผนที่ 9 รหัสแผนก็จะเป็น 1 2 8 1 2 แล้วก็ทีมที่ 8 6 7 8 ทีมนี้เลย back กลับมา change formation แล้วก็ default ไป ก็จะได้แผนนี้มา 3 4 3 มีตรงนี้ SS 2 ตัวนะทุกคนนะ แล้วก็มีกลาง 2 ปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำแล้วก็เซตเตอร์ 3 ตัวประมาณนี้นะ แผนนี้นะ ก็ไปดูกันที่แผนสุดท้าย รหัสแผนก็จะเป็น 1 13 17 แผนนี้ก็คือมันกลับมาแล้วนะทุกคนนะ 1 13 ก็คือนี้เลยสเปน 2 นะ แล้วก็ทีมที่ 17 เลื่อนลงมาล่างสุด แล้วก็ประมาณนี้นะ ทีมที่ 17 นะ ก็อาทิตย์ก่อนมันไม่ใช่ แบบนี้นะ แล้วก็ change formation default แบบนี้นะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย มันกลับมาแล้วนะ อาทิตย์เมื่อกี้มันเป็น 4 2 3 1 นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่อาทิตย์นี้กลับมาเป็น 4 1 3 2 เหมือนเดิมแล้วนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะ มันก็อาจจะมีแผนเดิมบ้าง แต่ว่ามันเปลี่ยนสโมสรหรือว่ามันจะมีแผนที่กลับมาบ้างนะ ประมาณนั้นนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ